พี่เป็นหนุ่มปัตตานีน้องจะรู้ไหมนี่ว่าบ้านของพี่อยู่ทางภาคใต้ หากเจ้ารู้มีเวลามาเยี่ยมบ้างไหม พี่จะพาเที่ยวทั่วภาคใต้ คิดถึงพี่ชายคนปัตตานี ใต้เมืองแรกคือประจวบคีรีขันธ์ ระนองเมืองตรัง นครศรีธรรมราช กระบี่พังงาภูเก็ตชุมพรและสุราษฎร์ธานีก่อนที่จะมา บ้านพี่ผ่านพัทลุงนี้ก็ถึงสงขลา ออกจากสตูลใกล้จะถึงบ้านพี่แล้วน้องไปยะลานราธิวาสก่อนค่อยพาบางอ่อนกลับปัตตานี ชื่อเสียงเลื่องลือก้าวไปทั่วประเทศนี้มีอยู่สองสถานที่ใครไม่ไปที่ใช่ถึงปัตตานี ชาวไทยจีนรู้ดีเรื่องที่กล่าวขานต่างไปนมัสการหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด อีกแห่งหนึ่งมีชาวต่างประเทศจะทั่วทุกวัน ชื่อเสียงของท่านโด่งดัง ลือนามเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว คนทั่วไป กราบไหว้ด้วยความนับถือ10 นิ้วยกขึ้นพนมมือขอพรอันใดก็ได้ หากเราตั้งใจที่จะทำแต่ความดีพรที่ขอไว้ครั้งนี้เห็นผลทั้งทีแทบจะถูกลาย พี่อยากฝากรักให้นางทุกทุกคนที่ผ่านแวะเวียนมาบ้านของพี่ หากโชคดีอาจจะมีรักพี่สักคนพรนั้นคงสมประสงค์ขอท่านช่วยจงโดนจิตโดนใจ